สวัสดีค่ะ ปาริชาตินะคะ ปาริชาติจากช่องสาวไทยในนอร์เวย์นะคะ ตอนนี้ก็อากาศดีมากนะคะ เราจะหมุนกล้องให้ดูนิดหน่อยนะคะ นี่นะคะ อันนี้คือบรรยากาศข้างนอกนะคะ ตอนนี้เรานั่งอยู่ข้างนอกถามว่าร้อนไหมโอ้โหร้อนมากนะคะ ร้อนตับจะแตกวันนี้นะคะ แต่เราไม่ไม่บ่นนะคะ ร้อนก็ดี เดี๋ยวเราเปิดหน้าต่างแป๊บหนึ่งเนาะ แต่มันจะได้ยินเสียงรถหรือเปล่า ไม่เอา เราเปิดตรงนี้ดีกว่า เราเปิดข้างนอกนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาพูดคุยกันถึงเรื่องการให้เกียรติซึ่งกันและกันเนาะ การให้เกียรติซึ่งกันและกันเนี่ยมันแปลไปได้หลายอย่างมากๆนะคะ แต่เราขอยกตัวอย่างเฉพาะชีวิตประจำวันของเราเท่านั้นนะคะ ว่าการให้เกียรติซึ่งกันและกันของเราเนี่ยเราปฏิบัติยังไงต่อครอบครัวเราต่อเพื่อนเรา ต่อพี่น้องเราต่อพ่อแม่เราอะไรอย่างนี้นะคะ เราจะยกตัวอย่างเรื่องใกล้ๆตัวเราเลยนะคะ เป็นเรื่องครอบครัวของเรานะคะ ก่อนอื่นเราจะต้องบอกว่าแฟนเราเนี่ยเขาเป็นเขามีฝาแฝดนะคะ เขาเป็นฝาแฝด ที่มีอุปนิสัยที่ติดตัวติดกันตลอดเวลา เขาอยู่ด้วยกันตั้งแต่อายุเอ่อตั้งแต่อยู่ในท้องแม่ แล้วอยู่ด้วยกันมาจนถึงอายุสี่สิบปี เขาอยู่ในบ้านเดียวกัน เขากินนอนด้วยกัน แล้วพอมีอยู่มาวันหนึ่งมันก็มีเรา เรานะคะ ซึ่งมามาแทรกกลางระหว่างเขาสองคน มันก็ถามว่าต้องปรับตัวไหม มันก็ปรับตัวเยอะนะคะ ปัญหามันก็เลยเกิดตรงที่ว่าการที่น้องชายของเขาเนี่ยน้องชายฝาแฝดของเขาเนี่ยมีเอ่อมี เขาเรียกอะไรเราเราไม่ได้เป็นเมียนะเราเรียกว่าประเทศไทยไม่มีเนาะแบบเนี้ยเราเป็นซ้ำบัวหมายถึงว่าไม่ใช่เป็นเมีย แต่ว่าก็มีสิทธิ์ที่จะพูดหรือมีสิทธิ์ที่จะบอก อะไรเขาได้หลายๆเรื่องนะคะแต่ยังไม่เรียกว่าเมียก็คือเป็นซ้ำบัวเอ่ออยู่ด้วยกันอยู่บ้านหลังเดียวกันนะคะใช้ชีวิตเหมือนผัวเมียแต่ไม่ได้มีพิธีแต่งงานแล้วก็ไม่ได้มีกระดาษอะไรที่บ่งบอกว่าเราเป็นเมียนะคะ แต่สถานะมันก็ไม่สำคัญเนาะมันสำคัญตรงที่ว่าเราอยู่ด้วยกันและเราต้องให้เกียรติซึ่งกันและกัน ทีนี้มันก็มีปัญหาเกิดขึ้นนะคะเพราะว่าเวลาที่ตัวของเขาเนี่ยจะไปดื่มไปกินที่ไหนเขาต้องเอาน้องเขาไปด้วย นะคะ ก็คือเขาจะไม่เขาจะไม่แยกจากน้องสมมุติว่าจะไปบ้านเพื่อนอีกคนนึงเนี่ยน้องต้องไปด้วย ทีนี้มันเกิดปัญหาเพราะว่าบ้านหลังนั้นน่ะที่เอ่อ ที่เขาจะไปดื่ม นะเรามีเซนส์ว่ามันไปบ่อยๆแล้วเนี่ยอาจจะทำให้ครอบครัวเราแตกแยกได้นะคะเพราะว่าการที่เราไปดื่มไปกินเนื่องจากสนิทกันมากๆแล้วก็อาจจะมีการดื่มกินอยู่เป็นประจำเราไม่เห็นด้วยนะคะที่ว่าจะไปดื่มไปกินเอ่อเป็นประจำตรงที่ที่นั้นไม่ใช่ว่าบ้านหลังนั้นเขาเป็นคนไม่ดีนะแต่มันมีสิ่งบางอย่างที่ผู้หญิงเราเนี่ยจะมีเซนส์จะมีเซนส์ว่าเฮ้ยตรงนี้ไม่ปลอดภัยสำหรับครอบครัวเราแหละ เราก็เลยบอกเอ่อกับแฟนเราว่าฉันไม่สบายใจนะที่เธอจะไปบ้านหลังนั้น แต่พี่ชายเธอนะเขาไปได้ เราก็พูดบอกเอ่อ เราก็พูดบอกน้องไปน้องก็เขียนไปหาพี่ว่า ไปชาติเขาไม่อนุญาตนะอย่างงู้นอย่างนี้นะเขาก็มาที่บ้านเลยนะคะ เขาก็มาพูดกับเราว่าไปชาติ ฉันน่ะเป็นฝาแฝดกันไปไหนก็ต้องไปด้วยกัน แล้วเธอน่ะจะมาบังคับน้องชายฉันไปทุกเรื่องมันเป็นไปไม่ได้ เราก็เลยบอกว่า เราก็ไม่พูดอะไรเยอะเนาะเราก็จ้องตาเขาแล้วเราก็บอกว่า น้องชายเธอน่ะเขาเป็นฝาแฝดกับเธอก็จริง แต่น้องชายเธอเขาเลือกที่จะมีซ้ำบัวหรือมีฉันอยู่ในชีวิตเพราะฉะนั้นฉันก็มีสิทธิ์มีเสียงที่จะพูดบอกเขาได้ว่าอันไหนที่ทำให้ฉันสบายใจหรือตรงไหนที่ฉันไม่สบายใจ แล้วอีกอย่างหนึ่งการที่ไปดื่มไปกินมีบุคคลมากมายอยู่ที่บ้านหลังนั้นฉันไม่อนุญาต แต่ฉันจะอนุญาตเป็นบางครั้งบางคราวเพราะเขามีเมียแล้วเขาจะทำอะไรตามใจชอบโดยที่ไม่คิดถึงจิตใจฉันมันเป็นไปไม่ได้เธอไปได้แต่น้องเธอห้ามไป เขาก็โมโหฟึดฟัดฟึดฟัดฟึดฟัดทีนี้ อะไรมันก็ไม่สำคัญมันก็ต้องสำคัญที่แฟนของเราใช่ไหม แฟนของเราเนี่ยเขาก็ไม่ไปเพราะเขาก็ไม่ได้มีความรู้สึกว่าเขาอยากจะไป เพราะเขาบอกกับเราว่าถ้าไปแล้วเราไม่สบายใจเขาไปนั่งดื่มนั่งกินอยู่ตรงนั้นเขาก็ไม่สบายใจไปด้วยนะคะและเขาก็เข้าใจว่าไอ้ที่เราหมายความเนี่ยมันคืออะไรเขาเข้าใจเรานะ แต่ไอ้พี่ชายน่ะก็คือเป็นคนโสดไม่อยากมีเมียทีนี้ความคิดมันก็แตกต่างกันจากคนที่อยากจะมีเมีย มันก็เลย แฟนเราเนี่ยต้องแบ่งตัวเองเป็นสองช่องก็คือต้องให้ความยุติธรรมกับพี่แล้วก็ต้องให้ความยุติธรรมกับเราเพราะเขาอยากมีเราและมีพี่ชายเขาอยู่ในชีวิตชีวิตเขาก็ต้องเป็นแบบนี้นะคะ สรุปนะคะพี่ชายแฟนเราเนี่ยเขาก็ต้องไปคนเดียวนะคะ เขาไปคนเดียวแล้วเขาไม่มีน้องชายเขาไปด้วยเนี่ยเขาก็ไม่มีความสุขนะคะเราคิดว่าเขาคงจะไม่มีความสุขแหละว่าน้องชายไม่ติดตามไปไหนด้วยน้องชายอยู่อยู่กับเมียพูดง่ายๆนะคะ ทีนี้มันก็มีปัญหาเรื่องที่สองนะคะเรื่องที่สองเนี่ยก็คือ เขาไปยุ่งเกี่ยวกับคนที่มีพฤติกรรมล่อแหลมส่อแววให้ครอบครัวเราเนี่ยมีปัญหา ถ้าเขานำบุคคลคนนี้เข้ามาแจมเข้ามาร่วมในครอบครัว มันก็จะทำให้ครอบครัวมีปัญหาเพราะว่าเราเกิดความไม่ไว้วางใจในตัวของคนคนนั้นนะคะ แล้วเราก็บอกคนคนนั้นไปตรงๆว่าเราไม่ไว้ใจแล้วเราก็ไม่อยากจะยุ่งเกี่ยวอีก แต่ทีนี้พี่ชายแฟนเราเขายุ่งเกี่ยวใช่ไหม เรา ก็เลยบอกเขาว่าเธอห้ามนำคนบุคคลคนนี้เข้ามาในชีวิตครอบครัวเธอ เอาไปทำอะไรที่ไหนก็ได้แต่มันจะต้องอยู่ในบริเวณที่ที่ที่เป็นของเธอ ห้ามเอาเข้ามาเกลือกกลั้วในบ้านฉันหรือ พาน้องไปถ้าเธอจะไปเธอไปคนเดียวเพราะเธอโสดเธอมีสิทธิ์ที่จะทำอะไรก็ได้ทั้งนั้นแต่น้องเธอห้ามไปโอ้โหเป็นปัญหาเรื่องราวใหญ่โตนะคะ เขาบอกว่าเราเนี่ย เป็นคนที่ไม่มีเหตุผล แล้วเราเป็นคนที่เอาแต่ใจตัวเอง เราก็เลยตอบเขาไปว่า ฉันตัดสินใจ แล้วก็บอกน้องเธอไปอย่างนั้น แล้วน้องของเธอเนี่ยเขาก็เข้าใจว่าฉันหมายความว่ายังไง การที่มีบุคคลคนหนึ่งเข้ามาเพื่อที่จะทำให้ครอบครัวร้าวฉาน ฉันไม่ทำแต่เธอจะไปทำอะไรกับเขาคนนั้นมันก็เป็นสิทธิ์ของเธอแต่ห้ามนำเข้ามา ในบริเวณครอบครัวเธอจะไปทำที่ใต้ต้นไม้หรือเธอจะไปทำที่ข้างเสาไฟฟ้าตรงไหนเธอก็ไปทำแล้วก็ไปทำที่บ้านเธอเธอก็ไปทำแล้วก็พูดกับเขาตรงๆอย่างนี้เลยนะ อุ้ยเขาโมโหมากเขาก็กัดฟันเขาก็โมโหนะแต่เราไม่ เราไม่ซีเรียสนะคะเพราะว่าเราคิดว่าเรามีอะไรเราก็ถ้ามันเป็นสิ่งที่เราไม่สบายใจจริงๆแล้ว เรามีแฟนเราต้องบอกก็เราต้องคุยกับแฟนเราให้รู้เรื่องแต่บางคนก็ว่าเรานะว่าไม่เห็นจำเป็นต้องพูดเลยไม่เห็นจำเป็นต้องพูดมนุษย์คือสัตว์ประเสริฐที่มีการสื่อสารด้วยการพูดถ้าเราไม่พูดให้เข้าใจกันแล้วเราจะอยู่ด้วยกันได้อย่างไรนะคะแล้วเราก็ไม่ใช่ปากัดที่มองหน้าปุ๊บก็จะรู้เลยเออมองตาปุ๊บเอ้ยรู้เลยแล้วว่าเขาคิดอย่างนี้อย่างนี้เราไม่ใช่ปากัดนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องสื่อสารกันให้เข้าใจตั้งแต่ต้นๆนะคะแรกๆก็กระท่อนกระแท่นเหมือนจะอยู่กันไม่ได้นะคะเพราะว่ามีปัญหาเยอะนะคะ เขาก็แฟนเราเขาก็เลยบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวเขาจะคุยกับพี่ชายเขาว่าเขาเนี่ยอยากจะมีเราอยู่ในชีวิตและอะไรบ้างที่เราไม่สบายใจเขาก็พยายามที่จะทำให้เราเกิดความสบายใจนะคะ แล้วก็มาถึงเรื่องที่เอ่ออันนี้คือเรื่องที่เราไม่สบายใจและพี่ชายของเขาก็ต้องให้เกียรติเรา ให้เกียรติเราตรงที่ว่าเฮ้ยเราอ่ะเป็นเมียเราไม่สบายใจก็ไม่ใช่ว่าเมียเนาะเรียกว่าซัมบัวกันแล้วกันทุกคนเข้าใจนะว่าเออซัมบัวก็คือคนที่อยู่ด้วยกันแต่ไม่ได้แต่งงาน มีเราอยู่ในบ้านมีซัมบัวอยู่ในบ้านน้องชายอยากมี เพราะฉะนั้นพี่เขาก็ต้องทำใจ ที่จะเอ่อให้เกียรติเรา ทีนี้ก็มาถึงเรื่องที่เราเอ่อต้องให้เกียรติเขานะคะอันนี้คือเราต้องเราเองเราก็ต้องให้เกียรติพี่ชายแฟนเราด้วย พี่ชายแฟนเราเนี่ยเขาจะมีอุปนิสัยติดตัวติดติดติดกันกับน้องชายเขามากสมมุติว่าน้องชายเนี่ยนั่งนั่งอยู่กับเราอยู่ดีๆพี่ชายเขียน Messenger มาหรือเขียน Snap มาเฮ้ยมากินกาแฟกันไหมวะมีเพื่อนมาว่ะอะไรเงี้ยเออเดี๋ยวบอกถามไปชาติก่อนนะเราก็บอกเออไปเลยไม่เป็นไรหรอกเธอไปได้นะเพราะบางทีเธอก็สนิทกันเธอเป็นแฟนกันแล้วก็อนุญาตให้ไปบางทีไปแล้วก็มันหิวไปบ้านพี่ชายหิวแล้วก็เข้ามากินข้าวทีนี้พี่ชายอยากขับรถไปวนเที่ยวตลาดอ่ะเอาน้องชายไปแล้วก็เราก็บอกว่าไปไม่เป็นไรนะคะอันนี้คือคือเราให้เกียรติเขาสมมุติเราเล่นสกีไม่เก่ง แต่น้องชายเขาบอกว่าไปเล่นสกีกันไหมปริชาติทำงานเนี่ยอาทิตย์เนี้ยเพราะว่าเพราะว่างานของเราเนี่ยจะทำอ่าเสาร์เอ่อ เอ่อเสาร์เว้นเสาร์อาทิตย์เว้นอาทิตย์นะคะ ถ้ามันเป็นหน้าที่มีหิมะเยอะเนี่ยแฟนเราเขาชอบไปเล่นสกี ทีนี้พอเวลาเราทำงานปุ๊บเราไม่จำเป็นจะต้องขังแฟนเราเอาไว้อยู่ในบ้านนะคะเรามีความรู้สึกว่าเออเขาจะไปไหนก็ไปแต่แม่แฟนเราเนี่ยแม่ย่าเราเนี่ยบอกว่าไปชาติเธอให้แฟนไปแบบนั้นได้ยังไงเราบอกไม่เป็นไรหรอกแม่เพราะว่าหนูเองหนูก็ทำงานบางทีก็กลับสี่ทุ่มห้าทุ่มจะมาขังแฟนเราเอาไว้อยู่ที่บ้านมันน่าเบื่อเราก็อนุญาตให้เขาเดินทางไปต่างจังหวัดกับพี่ชายเพื่อที่จะไปเล่นสกีด้วยกันนะคะ แล้วก็มีอีกที่เราให้เกียรตินะคะเราคิดว่าเราเราคิดว่าเราก็ให้เกียรติเขาเยอะนะคะไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าเราเอ่อจะมาจะเป็นฝ่ายรับแต่ฝ่ายเดียวทีนี้ เอ่อก็มีอยู่หนหนึ่ง แม่เราเนี่ยไม่เห็นแม่ย่าเราเนี่ยไม่เห็นด้วยเลยที่เราอนุญาตนะคะแต่เรามีความรู้สึกว่าตรงนั้นน่ะเราไม่เอาความคิดของคนอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องมันเป็นเรื่องในครอบครัวแต่ตรงเนี้ยที่เราให้เขาคือเราสบายใจเราไม่ได้ทุกข์ใจนะคะ ก็คือพี่ชายแฟนเขาเนี่ยเกิดอยากไปเที่ยวนะคะเพราะว่าเมื่อก่อนที่เรายังไม่ได้ขยายเข้ามาอยู่ด้วยกันนะแฟนเราเขาชอบไปเที่ยวรอบโลกชอบไปเที่ยวต่างประเทศอะไรอย่างนี้นะคะ ทีนี้พอมีเราเข้ามาเนี่ย พี่ชายเขาก็เลยถามน้องชายว่าอยากจะไปล่องเรือที่ประเทศอียิปต์นะอันนี้เขาไปมาแล้วนะคะอยากจะไปล่องเรือประเทศเอ่ออียิปต์ แฟนเราก็เลยถามเราว่าฉันจะไปเอ่อล่องเรือประเทศอียิปต์กับพี่ชายเธอจะว่าไง เราก็เลยบอกเธอจะไปกันตอนไหนล่ะเขาก็บอกเราว่าไปเดือนนี้เดือนนี้เราก็บอกว่าโอเค ก็ไม่เป็นไรเธอไปกันเถอะเพราะว่าฉันไม่ได้มีตังค์เยอะและฉันก็ใช้เอ่อ holiday หมดแล้วเธอแฟนเราเนี่ยเขาจะทำงานเอ่อ มากนะคะพอเขาทำงานมากๆเข้าแล้วเนี่ยเขาจะไม่ได้เงินนะคะเขาจะเอาวันหยุดซึ่งเขาเห็นพ้องต้องกันกับบริษัทด้วยว่าบริษัทเนี่ยถ้าทำงานไปเยอะๆอ่ะแฟนเราจะรับเป็นเงินก็ได้และจะรับเป็นวันหยุดก็ได้แต่ส่วนใหญ่แฟนเราเขาจะไม่รับเป็นเงินแฟนเราเขาจะเขาจะนับเป็นชั่วโมงเขาเขาก็จะจดไว้ว่าเอ้ยวันนี้เขาทำงานโอโอ โอเวอร์ทีไปกี่ชั่วโมงเขาก็จะจดไว้จดไว้แล้วเขาก็จะไปยื่นกับทางหัวหน้าบอกว่าขอขอวันหยุดแฟนเราเขาถึงมีวันหยุดเยอะแล้วก็ไปเที่ยวได้เอ่อไปเที่ยวได้บ่อยๆนะคะหนึ่งปีเข้าไปได้หนึ่งปีเข้าไปได้หลายครั้ง ทีนี้เขาก็เลยเอ่อ ตัดสินใจว่าเขาซื้อตั๋วซื้ออะไรเขาก็ไปประเทศอียิปต์ไปกับพี่ชายเขาสองคนนะคะเราไม่ได้ไปด้วยแต่แม่แฟนเราเนี่ยแม่ย่าเราเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาไม่เห็นด้วยเลยที่เราปล่อยแฟนไปอย่างนั้นเพราะว่าเราอ่ะเออเป็นเป็นเป็นซ้ำบัวทำไมไม่เอาเราไปด้วยเราบอกไม่เป็นไรหรอกแม่เพราะบางครั้งเนี่ยเราเป็นแฟนกันเป็นผัวเมียกันเป็นซ้ำบัวกันเนี่ยเราก็ต้องมีช่องว่างระหว่างกันบ้างนะคะเราก็ปล่อยโอกาสเอ่อเปิดโอกาสให้เขาไปหาเพื่อนบ้างไปหาเอ่อไปไหนมาไหนกับพี่ชายเขาบ้างนะคะชีวิตมันจะจะได้ไม่คับแคบเกินไปเราจะได้มีหายใจหายใจกันได้บ้างนะคะ แล้วบางครั้งเนี่ยเพื่อนเพื่อนคนนอร์เวย์เนี่ยก็ถามเราเนาะ ปาริชาเธอปล่อยแฟนเธอไปต่างประเทศบ่อยๆอ่ะเธอไม่กลัวเหรอเราก็เลยบอกว่ามันไม่เป็นไรหรอกเราก็ถือว่าเป็นการให้เกียรติแฟนเรานะคะเพราะว่าเราเชื่อใจเขาว่าเขาจะไม่ไปทำอะไรที่ไม่ดีแล้วอีกอย่างหนึ่งอ่ะแฟนเราเขาก็เชื่อใจเรานะคะเขาไม่เคยจะมาคิดว่าเฮ้ยปล่อยเมียนอนอยู่บ้านคนเดียวแล้วจะพาผู้ชายคนอื่นมานอนหรือเปล่าเราสองคนต่างต่างก็ไว้ใจซึ่งกันและกันนะคะเพราะว่าแฟนเราเนี่ย กว่าเขาจะมามีเราเนี่ยเขาก็อายุสี่สิบกว่าเขาก็เคยชินกับการอยู่คนเดียวบ้างอะไรบ้างบางทีเขาก็อยากจะไปไหนมาไหนกับเพื่อนบ้างกับพี่ชายฝาแฝดเขาบ้างตรงเนี้ยเราให้เกียรติเขาและเราก็เข้าใจเขานะคะและเขาก็เข้าใจเราว่าเอ้ยเราอะทำงานเราคงไม่ไปทำตัวเหลวไหลในขณะที่เขาไปต่างประเทศนะคะ แล้วต่อไปนะคะเรื่องเรื่องการให้เกียรติซึ่งกันและกันกับเพื่อนนะคะ เราก็มีเพื่อนนะคะบางทีเนี่ยเอ่อ เพื่อนเนี่ยก็ให้ข้อจำกัดเรามาว่าเออเราคุยกันได้นะแต่ว่าอย่าสนิทกันเยอะอะไรอย่างเงี้ย เออไม่ต้องแบบถึงขนาดว่าไปมาหาสู่กันทุกวันอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนบอกเรานะนี่เพื่อนบอกเรา เราก็ให้เกียรติเพื่อนนะคะเราเข้าใจว่าการที่เราใกล้ชิดกันมากเกินไปเนี่ยมันอาจจะทำให้มีเรื่องราวที่เราต้องทะเลาะกันสำหรับเพื่อนคนนั้นนะคะ เราเข้าใจเขาเราก็เราก็ตอบเราก็ตกลงกับข้อข้อตกลงนั้นเวลาเรามีเอ่อเรื่องอะไรแล้วก็คุยหากันโทรหากันนะคะแต่ว่าไม่ได้ไปมาหาสู่กันโอ้โหทุกวันจะต้องมานั่งกินข้าวกินปลากันทุกวันอันนี้ก็คือเป็นเรื่องเพื่อนนะคะและส่วนเพื่อนอีกคนนึงก็คือเขามีอะไรที่ต้องทำแต่มันไม่ได้เป็นทางของเรานะคะเราไม่ได้เดินทางสายนั้นแต่เพื่อนเราเขาเดินทางสายนั้นแต่เราก็เป็นเพื่อนกันนี่แหละ บางทีเราโทรไปเงี้ยเฮ้ยมึงอยู่ไหนว่าอะไรเงี้ยเขาก็บอกเออยังไม่สะดวกคุยนะอ่ะไม่สะดวกคุยแล้วก็เข้าใจแล้วอ๋อเพื่อนไปทำอะไรที่ไหนแล้วก็เข้าใจนะคะเดี๋ยวเวลาเพื่อนเสร็จธุระแล้วเพื่อนก็โทรมาหาเราเออมีอะไรวะอะไรเงี้ยเออจะชวนไปตกปลาซะหน่อยอะไรเงี้ยเขาก็บอกเราว่าเออเดี๋ยวตอนสี่โมงเย็นเลิกงานแล้วเราเจอกันที่เดิมนะแล้วก็ไปตกปลาด้วยกันเพราะเราจะไม่แบบไปตามจี้ตามจิกเพื่อนว่าเออทำไมทำอะไรอยู่ที่ไหนอะไรเงี้ยเพราะบางครั้งเนี่ยเพื่อนเนี่ยไม่ได้มีคิดเหมือนเราไปหมดทุกอย่างแต่เพื่อนไม่ได้มาบังคับเราสมมุติว่าเออเรามีเพื่อนชอบดื่มดื่มเหล้านะคะเราไม่ได้มีความรู้สึกว่าคนดื่มเหล้าหรือสูบบุหรี่เป็นคนไม่ดีแต่บางครั้งเนี่ยเราเป็นคนไม่ดื่มเหล้าเราก็ไม่อยากไปเราก็ไม่อะไรเพื่อนก็ไม่ว่านะคะเพื่อนก็ให้เกียรติเราว่าเออไม่เป็นไรหรอกไปชาถ้าเธอไม่ดื่มเธอไม่อยากไปเธอไม่อยากไปไหนเธอเออ ก็ไม่เป็นไรนะคะเราก็ให้เกียรติกัน แล้วถ้าเกิดว่าอะไรที่เราทำตรงกันสมมุติว่าเราเราชอบเดินภูเขาเหมือนกันอะถึงเวลาเราก็นัดไปเดินนัดไปเดินภูเขานัดไปตกปลานัดไปเก็บเห็ดนัดไปตกผักแต่เราจะไม่ถามเราจะไม่ถามเพื่อนเอ่ออะไรอย่างอื่นที่เพื่อนไปทำข้างนอกเนี่ยเราจะไม่ถามนะคะเพราะว่าถ้าเพื่อนเล่าเพื่อนก็เล่าเองเราก็ให้เกียรติเพื่อนเพื่อนก็ให้เกียรติเราเหมือนกันว่าเฮ้ยถ้าเราไม่ชอบทำในสิ่งที่เพื่อนทำเพื่อนก็ให้เกียรติเราเพื่อนก็ไม่ว่าเราว่าเออทำไมเธอไม่ทำล่ะทำไมเธอไม่เอาล่ะทำไมเธอไม่ดื่มล่ะทำไมเธอไม่กินล่ะทำไมเธอไม่สูบบุหรี่ล่ะเพื่อนก็ไม่เคยมาว่าเราเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เรามีเพื่อนเนี่ยให้เกียรติซึ่งกันและกันนะไม่ว่าเพื่อนจะเป็นลักษณะไหนเราก็ เราก็เราเราเราก็เป็นเพื่อนกันได้นะคะอย่างเพื่อนอีกคนนึงบอกว่าไม่ไม่อยากไปไหนมาไหนก็คือเจอกันปีละหนึ่งครั้งนะคะ ก็คือเพื่อนที่เรามีอยู่เนี่ยก็คือให้เจอกันปีละหนึ่งครั้งคือเราจะนัดทานอาหารด้วยกันปีละแค่หนึ่งครั้งที่ร้านอาหารนอกบ้านนะคะแล้วเราก็จะมาคุยกันว่าเออสารทุกข์สุขดิบเป็นยังไง ทำงานเป็นยังไงตอนนี้เป็นยังไงบ้างว่าชีวิตครอบครัวเป็นยังไงมันดีไหมมันจืดไหม มันเข้มข้นแค่ไหนนะคะเราก็จะมาคุยกันแต่เราจะนัดเจอกันเพียงแค่ปีละหนึ่งครั้งเท่านั้นนะคะทีนี้เราจะมาพูดถึง ลูกค้านะคะ ลูกค้าแบบ เป็นเด็กก็ก็ไม่ถึงกับเด็กอะประมาณสิบ สิบหก สิบเจ็ดนะคะ เป็นลูกค้าที่ไม่ใช่คนนอร์เวย์แล้วก็จะไม่ใช่คนไทยเราไม่รู้ว่าเขามาจากชาติสัญชาติอะไรเราก็ไม่รู้นะคะแต่เวลาที่เขามาซื้อของเขาไม่ได้ให้เกียรติเราเลยนะคะ เวลาที่เขาเดินเข้าร้านมาเนี่ยเขาจะมาทุบ ทุบโต๊ะอย่างเงี้ยทุบเหมือนทุบแบบเรียกเราอย่างเงี้ย บางทีเราขายของเราไม่สามารถที่จะยืนเฝ้าอยู่อยู่หน้าร้านได้ตลอดเวลาบางทีเราก็ไปหั่นหอมมั่งหั่นกระเทียมมั่ง แพ็คของมั่งอะไรก็แล้วแต่นะคะบางทีเราก็อาจจะมองไม่เห็นในหน้าจอที่มีนะคะ หรือว่าอาจจะช้าไปสักสองนาทีสามนาทีนะคะก็มาเคาะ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 โต๊ะอย่างเงี้ย ไม่มีมารยาทแล้วก็ไม่ได้ให้เกียรติเราเลยเราก็เลยถามว่าเธอเคาะทำไมทำไมเธอต้องเคาะ เธอไม่ขายหรือไงของเธอไม่ขายของเหรอ ก็ขายของอะขายนะเธอไม่ต้องเคาะโต๊ะนะ บางทีก็เราทำอะไรอยู่เดี๋ยวเราก็ออกมาเราก็พูดกับเขาดีๆนะคะ ทีนี้เขาก็สั่งพิซซ่าพิซซ่าถาดเล็กเนี่ยร้านเราเนี่ยมันจะราคาแปดสิบห้าโคนพิซซ่าถาดเล็กประมาณนี้แล้วก็พร้อมน้ำนะคะ เขาก็เหมือนจะเป็นเด็กซ่าๆเวลาเดินเขาก็จะเดินอย่างนี้นะคะเดินแบบ มองดูเลยว่าไม่มีมารยาทว่าอย่างนั้นเถอะ แล้วก็เวลาที่เขานั่งนะคะก็นั่งไม่ได้เหมือนชาวบ้านชาวเมืองเขาเลยนะคะ เวลานั่งก็เอาขาขึ้นมาวางไว้บนโต๊ะกินข้าวนะคะเอาขาขึ้นมาวางไว้บนโต๊ะเลย เราก็เลยต้องเดินไปบอกนะว่าเธอกรุณาเอาขาลงนะเพราะว่าที่นี่มันโต๊ะกินข้าว คนอื่นเขานั่งเขาก็นั่งกันดีๆนะเธอดูก็มองคนอื่นเขาบ้างนะ เขาก็ทำท่าเหมือนเขาไม่พอใจเราเนาะ ทีนี้เราเราจะกลับไปถึงเรื่องพิซซ่าถาดเล็กใช่ไหมเขาสั่งพิซซ่าถาดเล็กแปดสิบห้าขวดมันพร้อมน้ำหนึ่งขวดตอนที่เขาสั่งพิซซ่าเราเนี่ยเขาเขาเขาก็เดินไปเอาน้ำขวดแล้วหนึ่งขวดนะคะ เขาก็เดินแบบเขาแบบ เดินแบบซ่านักเลงว่างั้นเถอะเดินแบบว่าค่อยละอืมกูละอะไรประมาณนี้อ่ะ ทีนี้พอพิซซ่าเสร็จเราก็เรียกเขานะคะให้มาเอาพิซซ่า พอเขาเอาพิซซ่าเสร็จปุ๊บ เขาก็เดินไปเอาน้ำอีกหนึ่งครั้งนั่นหมายถึงว่าเขาหยิบน้ำขวดสองครั้ง ตอนสั่งแล้วก็ตอนพิซซ่าเสร็จแล้ว ทีนี้เราก็เลยเดินตามไปเลยนะคะ พอพอเขานั่งลงปุ๊บน้ำขวดมันตั้งลงปุ๊บ เราก็มองหน้าเขานะ เราก็พูดกับเขาเบาๆนะคะเอ่อนักเรียนเนี่ยก็คือมันจะเป็นช่วงพักใช่ไหมนักเรียนก็จะเต็มร้านเรานี่แหละนั่งเต็มกันไปหมดนี่แหละ เราก็จ้องตาเขาแล้วเราก็บอกว่า น้ำขวดเนี่ยเธอจะไปจ่ายตังค์ หรือว่าเธอจะเอามันไปเก็บที่เราก็ถามเขาแบบนี้เนาะ เขาก็พูดคำหยาบออกมานู่นนี่นั่นนะคะเราเรามันพูดคำหยาบไม่ได้นะ YouTube เขาก็พูดทำนองแบบคำหยาบแหละคำคำไม่ดีแหละว่าอย่างนั้นอะแบบซ่ามากอะ เราก็เลยบอกเขาว่า เธอจะถามเราก็ถามเขาอีกหนหนึ่งนะเธอจะเอาน้ำขวดไปเก็บที่หรือว่า เธอจะไปจ่ายตังค์ เขาก็บอกเขาไม่จ่าย เราก็เลย เราก็เลยหันไปคุยกับเขานะ ถ้าเธอไม่จ่ายตังค์ แล้วเธอไม่เอามันไปเก็บที่ น้ำขวดเนี่ยมันไม่แพง ฉันจะจ่ายให้เธอ แต่ว่าเธอต่อไปนี้ไม่ต้องมาเหยียบที่ร้านนี้อีกฉันไม่ต้อนรับฉันไม่อนุญาตให้เธอมาซื้อของที่ร้านนี้อีกนับตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป เธอเลือกเอาเธอจะเอาแบบไหน เขาก็เลยถามแล้วเธอมีสิทธิ์อะไรฉันมีสิทธิ์ทุกอย่างที่อยู่ในร้านนี้เพราะฉันได้รับการบรรจุให้เป็นพนักงานประจำฉันมีสิทธิ์ที่จะตัดสินใจอะไรยังไงก็ได้ แต่ถ้าเกิดเธอพูดแล้วไม่ฟังเราก็ต้องคุยกันด้วยคุณครูประจำชั้นหรือไม่ก็คุณพ่อคุณแม่ของเธอ ที่เธอมาทำนิสัยแบบนี้มีหลายเรื่องนะที่เธอทำแต่ว่าเดี๋ยวจะต้องคุยกันกับพ่อแม่เธอ เขาก็เลยยืนขึ้นนักเรียนทั้งทั้งหมดเนี่ยก็คือมองมองเขาคนเดียวนี่แหละมองเขาคนเดียวเอ่อนักเรียนเนี่ยคือจะคุยกันจ๊อกแจ๊กจ๊อกแจ๊กจ๊อกแจ๊กพอเรามาคุยกับเขาปุ๊บ ทุกคนเงียบกริบเลยทุกคนไม่มีเสียงพูดเลย ทีนี้เขาก็เลยมาจับมือเรา ฉันจะเอาน้ำขวดไปเก็บที่ แล้วพรุ่งนี้ฉันมาซื้อของได้ไหมเธอมาซื้อได้แต่เธอต้องเอาไปเก็บที่หรือไม่เธอก็ จะต้องอ่าไปจ่ายเงิน หรือไม่ฉันจ่ายให้เธอแล้วต่อไปนี้เธอไม่ต้องมาที่นี่อีกเพราะว่าฉันไม่ต้อนรับ เธอเลือกเอาเธอจะเอาแบบไหน เขาก็เลยบอกว่าเขาจะเอาน้ำขวดไปเก็บที่เพราะเขาไม่มีตังค์ เราก็พูดกับเขาแค่นั้นนะคะเราก็ไม่พูดอะไรเยอะ แล้วหลังจากนั้นต่อมา เขาก็ทำตัวเรียบร้อยมาตลอดเราบอกเธอนั่งเธอห้ามเอาขา ขึ้นมาไว้บนโต๊ะ แล้วตอนที่เธอจะกินน้ำขวดเธอซื้อของเขาให้เธอเอาขวดเดียวเธอต้องเอาขวดเดียว แล้วตอนที่เธอเข้าร้านมาเธอห้ามเคาะหรือห้ามทุบเพราะว่าฉันได้ยินฉันเห็นฉันเห็นเธอยืนอยู่แต่บางทีมันต้องล้างมือล้างอะไรแล้วก็เธอต้องรอสักแป๊บหนึ่งเธอมองเพื่อนบ้างนะว่าเพื่อนทำยังไงไม่ใช่ว่าเธอจะมาเคาะโต๊ะทุบโต๊ะแล้วเวลาที่เธอเดินอ่ะเธอเดินให้มันดีๆเธอไม่ต้องกางขากางเข่าออกมา มันดูไม่ดีมันดูไม่สุภาพเราก็บอกเขาใช่ไหม ตั้งแต่นั้นมาเขาก็ไม่ทำอีกนะ เราก็เลยบอกว่าเธอทำได้นิสัยแบบเนี้ยแต่เธอต้องไปทำข้างนอกร้านเธอมาทำตรงนี้ไม่ได้เพราะว่าฉันไม่ชอบฉันไม่คิดว่ามันมีมารยาทที่ถูกต้อง อันนี้ก็เป็นเรื่องที่เราเล่าเล็กๆน้อยๆนะคะสำหรับเรื่องเอ่อ เรื่องในที่ทำงานของเราเนาะ แล้วต่อไปก็มีอีกนะคะการให้เกียรติกันในที่ทำงานอันนี้เป็นระหว่างเรากับคนที่เราทำงานด้วยกัน คนเราเนี่ยเติบโตมาไม่เหมือนกันวิธีการหั่นผักของคนนอร์เวย์กับหั่นผักของคนไทยก็ไม่เหมือนกันนะคะ เจ้าของร้านเราเนี่ย เขาก็ให้เกียรติเราเราจะทำยังไงก็ได้แต่ขอให้ผักมันมีชิ้นเล็กเพื่อที่มันจะได้โรยหน้าพิซซ่าได้ทั่วถึงเราจะหั่นยังไงมันก็เรื่องของเรานะคะและเราก็เหมือนกันเวลาเจ้าของร้านเราจะหั่นผักแบบไหนมันก็เรื่องของเขาเพราะว่าขอให้พิขอให้ผักมันมีในขนาดไซส์ที่พิซซ่าบักกะแลนเขากำหนดนะคะ ทีนี้เวลาที่เราทำงานเนี่ยบางทีเนี่ย เขาก็ถามเราเอ้ยทำไมผักเธอชิ้นเล็กเราก็ถึงบอกเขานะคะเราจะไม่ไป เราจะไม่เป็นคนที่ว่าเอ้ยทำไมเธอทำอย่างนี้ล่ะทำไมเธอไม่หั่นอย่างนี้ล่ะอันนั้นเราเราเราจะให้เกียรติเพื่อนนะคะเราจะไม่ไปถามเขาเราจะไม่ไปสอนเขานะคะจนจนกระทั่งเขาน่ะถามเราเองว่าเออผักที่ที่เราหั่นนะทำไมมันชิ้นเล็กนะคะ เอ่อเราก็จะบอกเขาว่าเออฉันทำแบบนี้นะเขาก็ทำตามเรานะคะทีนี้มันจะมีพริกปาปริก้านะที่เราหั่นไม่ค่อยสวยเราก็มองดูเขาทำไมเขาหั่นสวยจังเพราะบางครั้งอะคนเรามันไม่ฉลาดไปทุกอย่างนะเขาก็ให้เกียรติเรานะคะเขาไม่บอกเราว่าทำไมเราหั่นแบบนี้นะคะเขาก็ให้เกียรติเราเขาก็ไม่บอกเรานะคะเราก็เลยถามเขานะคะว่าเธอทำยังไงเหรอโอ้ปริชาติฉันทำแบบนี้นะแล้วมาหั่นแบบนี้นะแล้วเธอก็ใส่เครื่องอย่างนี้นะอ่ะเราก็หั่นเหมือนกันนะคะคือในที่ทำงานเนี่ยเราจะให้เกียรติซึ่งกันและกันเราจะไม่เอ่อไปว่าเขาหรือว่าอะไร ถ้ามันไม่ใช่เรื่องร้ายแรงจริงๆอ่ะก็คือเราจะให้เกียรติกันแต่ถ้าเรื่องไหนที่มันมีแบบว่าของเสียหายหรือว่าคุณภาพอาหารเราไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องบอกกันเลยนะคะแต่ว่าเรื่องกระจุกกระจิกกระจิกกระจักอะไรอย่างเงี้ยเรื่องหั่นผักหั่นหมูหั่นอะไรเงี้ยเราไม่ค่อยเราไม่ค่อยจะมาเอ่อพูดกันเยอะแล้วเราก็ให้เกียรติกันเนาะ แล้วก็สุดท้ายนะคะ คนอื่นอาจจะคิดไม่เหมือนเราแต่สำหรับเราเนี่ยการให้เกียรติซึ่งกันและกันเนี่ย มันเป็นเรื่องที่สำคัญมากสำหรับที่สุดในชีวิตเรานะ สมมุติเพื่อนแฟน หรือญาติพี่น้องไม่ให้เกียรติเราเนี่ยคือเราเราไม่อยู่ใกล้เลยนะ เราจะไม่ให้มาอยู่ใกล้เราเลยแล้วถ้าเกิดแฟนเราที่อยู่ด้วยกันเนี่ยไม่เข้าใจเราแล้วไม่ให้เกียรติเรานะ เรา ย้ายออกนะคะเราไม่อยู่เพราะเราถือว่ามันเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตเราคือการให้เกียรติกัน แล้วการที่เราไม่ให้เกียรติคนอื่น ไม่ให้เกียรติคนอื่นแล้วมันกลายเป็นนิสัยที่ฝัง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 อยู่ในหัวแล้วก็ทำมันอยู่อย่างนั้นทำมันอยู่อย่างนั้นจนจนมันเป็นเรื่องปกตินะคะจนคิดว่าการที่ไม่ให้เกียรติคนอื่นมันเป็นเรื่องปกติ นะคะอันนี้มันไม่อันตรายนะคะ แต่ มันอันตรายที่สุดคือการที่ว่ามันหนักหนาสาหัสถึงขั้นที่ว่าเราไม่ให้เกียรติตัวเองเลย นะคะอันนี้อันตรายแล้วนะ เราจะอยู่ในสังคมเนี่ยสังคมเพื่อนสังคมอะไรก็แล้วแต่ในสังคมก็แล้วกันนะคะ ถ้าการที่เราเป็นคนที่พูดโกหกอยู่บ่อยๆนะคะโกหกซ้ำๆซากๆแล้วพอวันหนึ่งเราคิดอยากจะพูดความจริงขึ้นมา ก็จะไม่มีใครเชื่อถือเราอีกต่อไปนะคะ แล้วก็สุดท้ายนะคะที่เราจะจบคลิปนะคะ เราก็เราก็อยากจะไลฟ์สดอีกสักครั้งหนึ่งค่ะแต่เราว่าเราต้องเราต้องวางแผนนะคะเพราะว่าเราไลฟ์สดเนี่ยเราก็ต้องต้องอยากมีมีเรื่องคุยปะติดปะต่อเนาะเพราะว่าไลฟ์สดเนี่ยเราจะหยุดคุยปุ๊บลองหยุดสิ หยุดมันก็จะเงียบเลยนะคะก็คือไลฟ์สดเนี่ยมันยากมากกว่าที่เราจะมานั่งพูดหน้ากล้องอย่างนี้เข้าไปอีกนะคะแล้วก็ต้องรอไปก่อนเนาะถ้าเกิดใครรอไลฟ์สดก็ต้องรอไปก่อนนะเพราะเราก็ไม่ได้เก่งเกี่ยวกับการไลฟ์สดเท่าไหร่นะคะเราไลฟ์สดครั้งที่แล้วนี่คอมเมนต์ไม่มาเลยนะคะเราไม่รู้เป็นอะไรเราก็เขียนไปถามคนที่รู้อยู่เขาบอกว่ามันเป็น ระบบคอมพิวเตอร์มัน error นะคะคอมเมนต์เราไม่มีมาเลยนะคะมีคนเขียนคอมเมนต์ตอนที่เราไลฟ์สดนี้เยอะมากนะคะสุดท้ายนะคะเราจะขอจบคลิปเรามีคลิปตอนที่เรา เดินทางกลับมาจากบ้านพักตากอากาศนะคะเสร็จแล้วเราก็มาปิ้งย่างที่บ้านแม่ย่าของเรานะคะเราก็เป็นภาพบรรยากาศเล็กๆน้อยๆนะคะเราขอบคุณนะคะที่ทุกคนมา subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้เรานะคะแล้วเรากลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ
ขับรถกลับบ้านนะคะเรากลับบ้านกันแล้ววันนี้นะคะ หมดเวลาท่องเที่ยวแล้วนะคะ
ตอนนี้เรากลับมาถึงบ้านแล้วนะคะโอ้โหอากาศข้างนอกนะคะเดี๋ยวเราพาไปดูนะคะ อากาศข้างนอกบ้านเรานะคะวันนี้ดอกไม้เราก็มีกระหยุมกระหยิมอยู่เท่านี้นะคะเพื่อนๆ <laughs> คนอื่นเขามีกันสวยงามนะคะเราเป็นคนปลูกต้นไม้ไม่เก่งนะอันนี้ก็เพื่อนให้มานะคะเนี่ย เพื่อนให้มาอันนู้นก็เพื่อนให้มานะคะ เราก็เอามาปลูกมันก็ ขึ้นอยู่นิดหน่อยนะคะ อันนี้ก็บริเวณหน้าบ้านเรานะคะ ตรงนู้นนะคะก็จะมีรถบ้านมาจอดแต่ถ้าเป็นหน้า รออีกสักแป๊บหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวจะมีเต็มตรงนี้เนี่ยมีสิบกว่าคันนะคะตรงนี้เต็มตรงนี้ เต็มหน้าบ้านเรานี่แหละแต่ไม่ใช่ที่ของเรานะที่ของคอมที่ของรัฐบาลเขาเขาจะมีตู้ตรงนั้นแล้วก็ให้จ่ายตังค์เนาะ ตรงนู้นก็เป็นท่าเรือนะท่าเรือตรงนู้นก็มีที่จอดรถบ้านเหมือนกันนะตรงนู้นก็จะจะเต็มหมดนะคะ อันนี้ก็เพื่อนบ้านเรานะคะ อันนี้ก็บ้านเรา หลังมีแค่แค่นี้เนี่ยมีแค่แค่ตรงนี้เนาะ อันนี้เราก็ทำกับข้าวไว้ให้แฟนเรานะคะเป็นอาหารกลางวันเนาะเขาไปเล่นสกีแล้วเขาจะตามมาทีหลังทีนี้เราก็ทำไว้คอยนะคะเข้ามาแล้วเขาก็จะได้กินแต่เราจะต้องเอาชีสวางข้างบนนะคะ แล้วเราก็จะมาอบในเตาอุณหภูมิสองร้อยองศาสิบนาทีนะคะ เราก็จะกินพร้อมกับน้ำสลัดแล้วก็ ผักแล้วก็ ข้าวโพดปิ้งย่างบ้านแม่ย่านะดูแฟนเราเขาบ่นเรา เขาบอกร้อนจะตายทำไมเอาเสื้อแจ็คเก็ตมาเราบอกเดี๋ยวมันหนาวเราก็จะได้ใส่ พี่ชายแฟนเราเดิน
Ja, han var her òg.
Birkeland? Ja, og så
โอ้ย Takk.
Det var veldig fin bamse, mamma, da.